วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเป็นของเล่นใหม่นะครับจาก TAKARA TOMY นะฮะ ก็เพิ่งนำเข้ามาวางจำหน่ายในห้างบ้านเรานะ ก็วันนี้ไปเซ็นทรัลก็ไปเจอนะครับ คือของเล่นชุด Toy Story Basic Figure Collection นะครับก็เป็น figure จากภาพยนตร์แอนิเมชันสุดคลาสสิกเรื่อง Toy Story นะครับ ก็มีออกมาด้วยกัน ที่เห็นนะ wave แรกน่าจะเป็น wave แรกน่าจะมีอีก 6 แบบนะก็มีบัสไลเยีย วูดดี้เอเลียนเร็กซ์เซิร์กแล้วก็สลิงกี้ นะแล้วก็มี playset ออกมาด้วย playset สำหรับมาเล่นกับ figure พวกนี้นะฮะ เป็นตัวเอเลี่ยน ตัวใหญ่ อันนั้นแพงอยู่ 3,000 กว่าบาท แล้วตอนนี้มันลด 20% นะครับ จากราคาตัวเนี้ย 620 ก็เหลือ 496 บาท นะครับ ตัวนี้บัสไลเยีย750 ก็เหลือ 670 บาท
600เลย
ฮะ
600
600 บาทนะครับ
คิดเลขไงวะ
ก็คิดผิดแค่นั้นแหละ คือก็ไม่เข้าใจมาถามพนักงานว่าทำไมราคาบัสไลเยียถึง 750 พนักงานบอกเขาตั้งราคามาแบบนี้ หรือว่ามันเป็นไม่รู้เหมือนกัน นอกนั้น 620 หมดเลยนะครับ ทั้งอีก 5 ตัวที่เหลือนะ ก็ลด 20% นะครับ ก็มาดูกันทีละตัวดีกว่า อันนี้เป็นวูดดี้
แกะเหรอคะ
ไม่แกะครับให้ดูในแพ็ค ก็คือมันเป็น figure จุดขยับ 5 จุด นะครับ มีแขนขาหัวแค่นั้นเอง แกะมาก็เท่านั้นแหละ นะครับ มีซองปืนแต่ไม่มีปืนอะแล้วก็มีหมวกแยกชิ้นนะ น่าสนใจตรงนี้ นะครับ ตัว
ซองปืนวูดดี้เขาเอาไว้ใส่ไม้ขีดไฟ
ก็คือเหรอในเรื่องอะเนาะลืมละ
ใช่
บัสไลเยีย ก็ ไม่รู้สเกลว่ามันเล็กไปไหม เตี้ยไปปะ
หนูว่าไม่
พอดีเหรอ
หนูว่าไม่
เนาะ
ปกติบัสก็ยืนแหงนหน้าคุยกับวูดดี้อยู่แล้ว
ไม่อ๋อนะประมาณนี้
อืม
ความสูงโอเคฮะเขาคงไม่พลาดหรอก แล้วก็จุดขยับก็มี 5 จุดเงินแขน แต่ตัวนี้เอาแขนขึ้นน่าทำท่าบินได้ เพราะปีกด้านหลังนี่หุบกลางได้นะครับ หุบได้กลางได้แล้วก็หมวกเนี่ยเอาลงมาครอบได้ ลูกเล่นพื้นฐาน figure เก่าๆก็มีลูกเล่นพวกนี้ นะฮะ แล้วก็แขนขาจุดขยับ 5 จุด นะครับ ด้านข้าง ก็น่ารักดีอ่ะ ส่วนถ้าคนเป็นที่เก็บ figure 3.75 นิ้วน่าจะชอบนะ ผมไม่ชอบ 3.75 แล้วก็เลยชอบ นะครับ อันนี้เป็นสลิงกี้ นะ เป็นเพื่อนซีของวูดดี้นะครับก็ทำออกมาสวยเชียว สลิงกี้ ขนาดกับวูดดี้ก็สเกลเดียวกันแหละ ก็ ตัวนี้เป็น จักรพรรดิเซิร์ฟ ตัวนี้ผมว่าสวยสุดแล้วล่ะ จุดขยับเขาก็มีแค่หัวกับแขนแต่แขนนี่มันจะตรงนี้สังเกต ตรงนี้จะกางออกมาด้านข้างได้นะครับจุดขยับจะพิเศษกับตัวอื่นหน่อย นะ2จุด แล้วก็นี่มีล้อด้วยล้อจริงๆนะไม่ใช่พลาสติกเป็นประมาณว่าหมุนได้ ถ้าคุมนะสวยตัวนี้สวย นะฮะจักรพรรดิเซิร์กลองเทียบขนาดกับบัสไลเยีย โอเคเลย นะครับถ้าเด็กๆเล่นกับ playset น่าจะสนุกกันนะ อ๋อลืมบอกมันมี6ชุดนะผมก็จัดมาแค่4ก่อนนะ ก็ ลด 20% ครับใครสนใจลองไปดูนะ อาจจะเก็บ2ตัวนี้ หรือบางคนก็เก็บแค่บัสกับพ่อเขาพ่อป่ะ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะราคามันสูงนะ <laughs> พูดตรงๆถ้าไม่ลด 20% คงไม่จัด ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ